วิธีนำตัวเราออกมาจากมือถือแบบนี้ก็ทำกันยังไงนะ ตามครูหนึ่งไปดูเลยค่ะ
เข้าไปที่แอป CapCut ไปที่บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ เราไปนำเข้าคลิปวิดีโอโทรศัพท์มือถือนี้เข้ามาเลยนะคะ คลิก เราไปนำเข้าคลิปโทรศัพท์มือถือนี้เข้ามาเลยนะคะ คลิปนี้ครูหนึ่งได้แนบไว้ท้ายคลิปแล้วสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะคะ คลิก เอช ดี แล้วก็คลิกเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นมองไปบาร์ด้านล่างไปที่การตั้งไปที่อัตราส่วนไปตั้งค่า เก้าต่อสิบหก แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ พอเสร็จแล้วให้เราคลิกไปที่ภาพซ้อนไปที่เพิ่ม overlay ค่ะ ไปนำเข้ารูปภาพเรามาเลยค่ะ คลิกเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นมองไปบาร์ด้านล่าง เข้าไปที่ Cut Out เข้าไปที่ลบพื้นหลัง แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ เราก็ทำการลากรูปภาพเรามาให้พอดีกับคลิปเลยนะคะ ก็เลื่อนคลิปไปทางขวามือค่ะ เราก็ย่อรูปภาพเราลงเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำไปวางไว้ ไว้แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราใส่ keyframe ให้เขาหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนมาที่ ศูนย์จุดสาม วินะคะ แล้วก็ทำการขยายเขาแบบนี้เลยค่ะ ให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ขยายเขาให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก วินะ ศูนย์จุดหก วิ แล้วก็ทำการขยายเขาอีกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ คลิกไปทางขวามือ คลิกย้อนกลับสองครั้ง เข้าไปที่สติกเกอร์ ให้เราเลื่อนไปหากรอบโทรศัพท์แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราจะไปเลือกปกนิตยสารค่ะ เราก็เลื่อนขึ้นไปค่ะ เลือกปกนิตยสารที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราก็ทำการขยายปกนิตยสารนี้ให้พอดีกับหน้าจอของเราแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลากเข้าไปให้พอดีกับท้ายคลิปเลยนะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนคลิปไปทางขวามือ กดย้อนกลับ ย้อน ย้อนกลับอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปที่ เอฟเฟกต์ ค่ะ เข้าไปที่ เอฟเฟกต์ วิดีโอ เข้าไปที่หัวข้อเฉลิมฉลอง เราก็จะไปเลือกประกายทองค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็เลื่อนลากเข้าไปให้พอดีกับคลิปวิดีโอของเรา โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ
ใครสนใจเรียนรู้ครูหนึ่งมีห้องสมุดเรียนฟรีพิมพ์สนใจ หรือใครใจร้อนอยากเรียนรู้เร็ว จิ้มที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยค่ะ หรือทักครูหนึ่งมาทางนี้ได้นะคะ